บุฟเฟ่โปรดักชั่น
นี่คุณตามฉันมาไหมเนี่ย
ผมเพิ่งมาเมืองนอกครั้งแรกอ่ะไม่รู้จักใครเลยอ่ะ ขอยืมตังค์หน่อยดิ
แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
กูไม่บอกหรอก
เออดีไม่ต้องรู้จักกันหรอก นายได้ยืมตังค์เราไม่ได้
อ้าวถ้าไม่รู้จักกันกูก็ว่ามึงได้อ่ะ ไอ้ดำ ไอ้งอกไอ้เปรตไอ้ก้างไอ้ข้าวแพะ ไอ้ของแห้ง ไอ้ต้นตีน ไม่โกรธใช่ไหม
<laughs> ไม่โกรธ
ไม่โกรธใช่ไหม
ไปกันเลย
ที่ไงเกาหลีเราจะทำอะไรก็ได้ไม่ผิด
เราจะรักกันได้ยังไงอ่ะ ขนาดชื่อเราเนี่ยยังไม่รู้เลย
เราไม่รู้หรอก แต่เวลาเราอยู่กันนายอะ จู่แม่งโคตรแข็งเลยอะ
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้รักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
โอ้เฮ้ย อันนี้เราปรบมือให้เลย เหมือนเกือบทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
กระเบียดนิ้ว
เดี๋ยวฮะขอต้อนรับเขา ปั้นขี้แตก
ไปไหนมา
ไปดูมาว่าเขาพร้อมกันหรือยัง
นี่
เพราะว่าเราต้องไปเช็คทุกอย่างเลย
เหม็นอะไรเหม็นอะไร
ล้างแล้ว
ลงทุนจริงๆตะกี้นี่ให้เห็นไปเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ สุดยอดเลย
เดี๋ยวก่อน
เรียกว่า
ได้ดูเหรอ
ตอนนี้ในเว็บไซต์เนี่ยทุกคนจะต้องพูดถึงเขาเพราะว่าเขาเป็นวงที่ก๊อปหรือทำอะไรออกมาเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆ
วงอะไรวงอะไร
อะไร
เขาคณะไม่ใช่เหรอวงคณะ
เขาเป็นคณะ
คณะบุฟเฟ่
เออ
เชิญเข้ามาเลยไหม
โอ้เชิญมาเลยคณะบุฟเฟ่
มาเชิญเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห
เดี๋ยวก่อนฮะ
เฮ้ยทำไม
เลิกยากันหมดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่นี่น้องๆคณะบุฟเฟ่นี่เป็นผู้ที่ผลิตขึ้นมาเหรอของเหล่านี้ที่เราได้เห็นไปตะกี้เนี่ย
เดินขึ้นมาหน่อยเดินขึ้นมาหน่อย
เดินเข้ามา
เรียนกัน
เดี๋ยวคุยเรื่องขาก่อนขา
ทำไมฮะ
เกงอ่ะ
ทำไมฮะ
ทำไมมันต้องเดฟขนาดนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันเขาแฟชั่นเขา
จริงอ่ะ
เนี่ยพวกเด็กเกลียน
เกลียนครับ
เรียนครับโอ้ เข้าทางเลย
นี่พวกนี้เขามาเลย
พี่หอยกับเดฟนะ
หอยกระเดฟเดฟมากเลยเขารีบไปไหนมาไหนกันนะแนะนำตัวก่อนครับว่าแต่ละคนชื่ออะไรยังไงกันบ้างเผื่อว่าทางบ้านจะได้
สวัสดีครับผมชื่อดื้อครับ ธนาคารคงมั่นครับ
ครับเป็นหัวหน้าโจร
ดื้อ
เป็นหัวหน้าโจรด้วย
ดื้อนี่ถ้าถอดแว่นนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
จบเลยใช่ไหม
จบเลยครับ
โกนหนวดก็ไม่ได้จบเลย
อยากถอดแว่นนิดนึงดิไหนถอดแว่น
เฮ้ยเขาถอดไม่ได้เฮ้ยอย่าดื้ออย่าดื้ออย่า
อย่าดื้อเขาลองดิ้นนิดเดียว
เฮ้ยไม่เอาดื้อไม่เอา
ไม่ต้องถอดดีกว่าครับ
ไม่ถอดดีกว่า
ดื้อ
บอลครับผม
บอล
บอล
เลิกแล้วนะ
เลิกครับ
เลิกนะ เลิกแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ยุ่งแล้วนะ
ไม่ควรนะ
ไม่ขายนะครับขายผมนะครับ
ไม่ โอเค
โดน
นะ ต่อไปชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อชินครับผม
ชิน
ชิน
ชินอะไร
ชินนรงค์ใจคำตอบครับผม
ชินนรกอะไรนะ
ชินนรงค์
อ๋อชินนรกแล้วเนี่ย
นี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ทำไมต้องอย่างนี้ครับ
เด็กหวานครับ
เริ่มแล้ว ตายละชื่ออะไรนะ
นี่เจแปนครับ
โอ้ย
เจแปน
กัดลิ้นหน้าเตะคาง เดี๋ยวนี่มารวมตัวกันนี่เรียนด้วยกันหรืออะไร
เรียนด้วยกัน
ที่ไหนครับ
เรียนที่มหาวิทยาลัยมกรุงเทพครับผม
มองแค่
สาขา
คณะอะไรคณะอะไร
คณะนิเทศครับ
นิเทศนะ
เร่นะฮะ
เอกภาพยนตร์ครับ
เอกภาพยนตร์
ยนต์ด้วยดีมาก
เบาหวานขึ้นลิ้นเลย
เอกภาพยนตร์เหรอ
ครับผม
ปีอะไรอ่ะ
ขึ้นปี2ครับ
ขึ้นปี2แล้ว เป็นไง
สอง
เป็นไง
ดีครับถึงร่างกายดีขึ้น
ร่างกายดีนะตั้งแต่เลิกนี่ร่างกายดีขึ้น
พี่ขอโทษจริงพี่หาไม่เจออ่ะเหลือแต่เทปกาวเอาไปก่อนแล้วกันลงไปกิน
ทำไม
ไม่ดื้อดื้ออย่าว่าอย่างงู้นอย่างงี้นะชื่อเหมือนหมาที่บริษัทเลย
ดื้อกับด้านหมาพี่ชื่อดื้อกับด้าน
ที่นี่ชื่อดื้อกับไอ้ด้าน
พี่แค่นี้น้อยไปครับ
ทำไมครับ
แค่เทปกงเทปกาว
ทำไมฮะ
เขาเตรียมมาเองวันนี้
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมฮะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เดี๋ยวก่อนครับ เอาแบบว่ามาชัวร์ๆเลยครับขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ
โอ้โหเป็นกาวยูฮูฮะ เป็นกาวยูฮูกันแล้ว
ครับ
โอ้โห ตายตายตาย
เราไฮโซสักนิดนึง
โอ้ยดมกระปอดเหนียวเลย
แต่ว่าทีมงานของเราบอกว่าพอเชิญเหล่าคณะ Buffet ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าแต่ละคนมีความสามารถทั้งนั้นไม่ว่าจะทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเลียนแบบทั้งอะไรต่ออะไรนี่มีเต็มไปหมดเลย
ครับ
เต้นนี่เต้นอะไรยังไงของใครบ้าง
เป็นเพลงที่แต่งเอง
ใช่ครับเป็นเพลงที่แต่งเองของกลุ่มฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ลาดหน้านี่จะซื้อไปให้ยายเนี่ยเอาไปวางก่อนไหม
อุปกรณ์
อุปกรณ์เหรออุปกรณ์ตลกว่างั้นอ๋อ เอางี้ เต้นเอาโชว์เต้นก่อนไหม
ก็เขาก็พูดกันไปแล้วอ่ะเขาพูดไปแล้วตะกี้ขี้สมองออกไปเหรอ ไม่ใช่
เดี๋ยว เจแปนเมื่อกี้ที่บอกว่าจะเต้นเพลงอ่ะแต่งเอง
ครับ แต่งเองครับ
เป็นเพลงอะไรครับ
เพลงมันเพลงออกแนว บอสซ่า
เฮ้ยไปหากรรไกรจะตัดลิ้นมันออก
มันเป็นสไตล์การพูดของน้อง
อยากจะบอกว่าเป็นอันนี้ชัดๆหน่อยสไตล์อะไรนะ
บอสซ่า
นี่นะ
บอสซ่า
เต็มจริงได้เมื่อกี้
แม่วาซาบิหึงเลย เจแปน เจแปนเป็นเพลงอะไรฮะเป็นเพลงบอสซ่า
บอสซ่า
เป็นเพลงชื่อว่า
ชื่อว่าโอ้ยเมี่ยงปลา
โอ้ยเมี่ยง
พร้อมยัง
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวร้องให้ฟังมันมีท่าเต้นด้วย
มีท่าเต้น
ขอฟังแค่เพลงก่อนได้ไหม
ขอฟังก่อนคือ sample
แต่ตั้งก่อน
ครับผม
แต่ตั้งก่อนนะครับอ่ะหนึ่งสองสาม
เจ็ดเอ้ยเจ็ดอันนั้นเตยตบเตย เจ็ดเอ้ยเจ็ดนัดเตยตบเตยมงขมงตรงเตยนัดเตยป๊อบเตย
เดี๋ยวเรียกไปเรียกทูตมาไหม เรียกแบบว่าท่านทูตนะมันมีแรงงานพม่าแรงงานเขมรมาอยู่แถวนี้ นี่เหรอเป็นเพลงนี้เราจะเต้นยังไง
แต่ว่าโอ้ย ทำนองสนุกแน่ๆเลย
ทำนองสนุกนะงั้นเราโชว์เลยไหม
ลองเลยนะ
เอาทั้งร้องทั้งเต้นพร้อมกันนะ
ใช้
โอเคโอเค
โอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้วน้องๆเชิญเลยครับคณะบุฟเฟ่
มาตอกแตกตอกแตกแล้วมา ออกกันทั้งประเทศอายกันทั้งบ้านแล้วครับไม่ต้องห่วง ยังดอกแดกดอกแดกอยู่ยังดอกแดกอยู่ ไม่กวนไม่กวน
Welcome to Coffee and Thai Record Sing a song new singer โอ้ยเมี่ยงรัก สวัสดีปีใหม่ไทย3 เมษายนเฮฮารับวันสงกรานต์ กับเพลงใหม่ที่มีชื่อเพลงว่าโอ้ยเมี่ยงรักมาฟังกันเลยครับว่าเนื้อเพลงเป็นยังไง พี่ เอ้ยอันนั้นเลย